สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับวันนี้ก็ตรงกับ วันที่ ยี่สิบ เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คอลัมน์นี้สามารถหาซื้ออ่านได้ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์หรือว่าไทยโพสต์ออนไลน์ก็ได้นะครับ ให้ชื่อว่าฝีมือ ผู้มาก่อนกาล แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายคำถาม เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ประกาศหอมบอกว่าโอ้ย น้ำตาจะเล็ดครับ มันดีใจยังบอกไม่ถูกนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย พรรคก้าวไกลออกมากระซวกนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณ ให้เห็นอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ หันรีหันขวางมานานในที่สุดเนี่ยชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรค พูดเป็นการเป็นงานสมศักดิ์ศรีผู้นำฝ่ายค้านก็คราวนี้แหละครับ ชัยธวัฒน์นี่บอกว่าอย่างนี้ ประเด็นที่สังคมจับตามองว่าเรามีปัญหาเรื่องกระบวนการยุติธรรมแบบสองมาตรฐานมาโดยตลอด ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองด้วยเนี่ยนะครับ เราจึงคาดหวังว่าเป็นสิ่งที่จะไม่เกิดขึ้นอีกแต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกันว่าตอนนี้มีการตั้งคำถามเยอะมากโดยเฉพาะกรณีของคุณทักษิณ ซึ่งยังไม่ต้องพูดถึงระเบียบราชทัณฑ์ในการควบคุมตัวนอกเรือนจำนะครับ ตอนนี้คุณทักษิณเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจจะครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันอยู่แล้ว มันก็เลยเกิดคำถามว่าทำไมคุณทักษิณถึงได้รับการปฏิบัติที่ดูเหมือนกับมีอภิสิทธิ์เหนือกว่าผู้ต้องขังคนอื่นล่ะครับ เราเห็นด้วยนะครับ เห็นด้วยถ้าหากว่าผู้ต้องขังมีปัญหาเรื่องสุขภาพจริงๆแล้วก็จำเป็นต้องได้รับการรักษาพยาบาลโดยที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ยมีศักยภาพไม่เพียงพออันนี้เราเห็นด้วย เราเห็นด้วยว่าผู้ถูกคุมขังควรจะได้รับสิทธิ์ออกไปรักษาตัวข้างนอกได้ แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีผู้ต้องขังน้อยเหลือเกินครับที่ได้รับสิทธิ์นี้ผู้ต้องขังหลายคนมีปัญหาสุขภาพอย่างรุนแรงนะครับแต่กลับไม่ได้รับสิทธิ์นี้ คนที่ได้รับสิทธิ์นี้ส่วนใหญ่จะเป็นผู้มีอิทธิพลทางการเมืองมีฐานะ แต่คนธรรมดาธรรมดาไม่เคยได้รับสิทธิ์นี้เลยจึงเกิดคำถามว่าทำไมคุณทักษิณถึงได้รับสิทธิ์นี้เพียงคนเดียวนะครับรักษามาตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วนะครับยังได้รับสิทธิ์นี้อยู่อีกเรื่องนี้รัฐบาลเนี่ยไม่ควรจะปล่อยเอาไว้ครับแต่ว่าควรจะต้องตอบสังคมให้ชัดเจนด้วยแล้วเรื่องนี้ ทำให้เกิดการตั้งคำถามกับระเบียบราชทัณฑ์ที่ออกมาใหม่ เพราะปรากฏการณ์นี้นะครับทำให้คนจำนวนหนึ่งเนี่ยสงสัยว่าระเบียบที่ออกมาใหม่จะเอื้อประโยชน์ให้กับคุณทักษิณแบบสองมาตรฐานอีกหรือไม่นะครับ นี่เป็นท่าทีเป็นคำพูดจากปากของชัยธวัฒน์ตุลาธนผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเอาละครับ แม้ว่าชัยธวัฒน์เนี่ยอาจจะมาช้าไปแต่ก็ยังดีกว่าไม่มานะครับ เพราะว่าประเด็นนี้หลายฝ่ายยกเว้นฝ่ายพรรคก้าวไกลเนี่ยพูดกันจนพรุนไปหมดแล้วนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นย่างก้าวที่สำคัญสำหรับพรรคก้าวไกลว่าจะเดินพ้นเงาสายสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างทักษิณกับธนาธรหรือไม่ ฉะนั้นชัยธวัฒน์ต้องมีดอกที่สองตามมาหลังจากนี้นะครับ ถ้าหากพูดแล้วก็จบกันชัยธวัฒน์ ก็เป็นแค่นักการเมืองดัดดาดไม่สมราคาผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรเลย การยิงคำถามเรื่องยุติธรรมสองมาตรฐานเนี่ยต้องมีความชัดเจนพอสมควรนะครับโดยเฉพาะแนวทางในการแก้ปัญหาในฐานะสสและก็พรรคการเมืองที่มีสสในสังกัดมากที่สุดและจะทำยังไงต่อ เมื่อเห็นเป็นที่ประจักษ์แล้ว ว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยมีอภิสิทธิ์เหนือนักโทษทั้งปวงและพรรคก้าวไกลจะตรวจสอบเรื่องนี้ยังไงครับ มีแค่คำตอบห้วนๆจากชัยธวัฒน์ บอกว่าฝ่ายค้านจะต้องตรวจสอบแน่นอนครับ ผมคิดว่าฝ่ายบริหารควรตอบสังคมให้ได้ในเรื่องนี้อย่างเงียบแล้วคิดว่าเป็นเรื่องเล็กนะครับ นี่แหละครับชัยธวัฒน์ตอบแค่นี้แหละครับสรุปว่ายังไม่มีอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนอกจากเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยเป็นคนชี้แจงเท่านั้นเอง มีคนพูดแบบนี้มาตั้งแต่วันแรกที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณไปนอนอยู่ที่ห้อง วี ไอ พี ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจแล้วนะครับและบางคนทำไกลไปกว่าพรรคก้าวไกลอีกหลายช่วงตัวเลยทีเดียว ก็ดูอย่างศรีสุวรรณจรรยาเป็นตัวอย่างกันแล้วกันนะครับพี่ศรีเนี่ยอย่าไปบูลลี่ว่าแกเป็นนักร้องเสียงทองเชียวนะครับเพราะว่าแกเป็นเช่นนั้นจริงๆพรรคอนาคตใหม่ใครล่ะครับที่ไปร้องเอาผิดจนถูกยุบไปนะครับ วันนี้ศรีสุวรรณทำหน้าที่ของตัวเองอีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ต้องมีเสียงสสเป็นร้อยคอยให้การสนับสนุนแต่ประการใด วันเดียวกันนี้แหละครับพี่ศรีไปยื่นคำฟ้องต่อศาลปกครองฟ้อง เพื่อให้เอาผิดกับอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์และก็นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจฐานใช้อำนาจโดยมิชอบและละเลยต่อหน้าที่กรณีร่วมกันเอื้อประโยชน์ให้กับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรได้สิทธิพิเศษไปนอนในห้องพักหรูหราที่โรงพยาบาลตำรวจ เพียงแต่ว่าคำร้องของพี่ศรีเนี่ยอาจจะหลวมไปนิดหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกระเบียบให้ผู้ต้องขังออกไปคุมขังที่บ้านได้ทั้งทั้งที่กฎกระทรวงเนี่ยไม่เคยกำหนดให้สามารถออกไปคุมขังที่บ้านได้นะครับซึ่งถือว่าเป็นการใช้อำนาจเกินไปกว่าที่กฎหมายกำหนด เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะครับ มันคือกฎหมายสากลไปแล้ว การย้ายตัวผู้ต้องขังออกไปควบคุมที่บ้านแทนเนี่ยมันมีใช้อยู่ในหลายประเทศแต่เป็นการย้ายบนเงื่อนไขที่เข้มงวดมากนะครับถ้าเป็นคดีคอร์รัปชันเป็นคดีฆ่าคนตายเป็นคดีอาญาร้ายแรงทั้งหลายเนี่ย น่าจะไม่มีหรอกครับแต่ในประเทศไทยเราอาจจะได้เห็นนักโทษคดีโกง กลับไปนอนตีพุงแอร์เย็นฉ่ำที่บ้านก่อนกำหนดนะครับอาจจะได้เห็นครับการอ้างถึงพรบราชทัณฑ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ห้าสิบห้า ที่พี่ศรีบอกว่าให้ผู้ต้องขังที่ป่วยไปรักษาตัวนอกเรือนจำได้นั้นจะต้องมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตหรือเป็นโรคติดต่อเท่านั้นเนี่ยอ้างแบบนี้อาจจะไม่ถูกสักเท่าไหร่นักนะครับ เพราะว่าพรบราชทัณฑ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยมาตรานี้เขาบัญญัติเอาไว้ว่าในกรณีที่ผู้ต้องขังป่วยมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตหรือว่าเป็นโรคติดต่อให้ผู้บัญชาการเรือนจำดำเนินการให้ผู้ต้องขังได้รับการตรวจจากแพทย์โดยเร็ว หากผู้ต้องขังนั้นต้องได้รับการบำบัดรักษาเฉพาะด้านหรือถ้าคงรักษาพยาบาลอยู่ในเรือนจำจะไม่ทุเลาดีขึ้นก็ให้ส่งตัวผู้ต้องขังดังกล่าวเนี่ยไปยังสถานบำบัดรักษาสำหรับโรคชนิดนั้นโดยเฉพาะโรงพยาบาลหรือสถานบำบัดรักษาทางสุขภาพจิตนอกเรือนจำต่อไป นี่แหละครับ ก็ต้องแบ่งวรรคแบ่งตอนให้ถูกต้องด้วยนะครับผู้ต้องขังป่วยก็ท่อนหนึ่งมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตก็อีกท่อนหนึ่งหรือว่าเป็นโรคติดต่อก็เป็นอีกท่อนหนึ่งฉะนั้นผู้ต้องขังป่วยก็สารพัดโรคแหละครับ หากตีความอย่างพี่ศรีเนี่ยนักโทษป่วยเบาหวานป่วยเป็นความดันเป็นมะเร็งเป็นโรคหัวใจที่เกินขีดความสามารถของสถานพยาบาลราชทัณฑ์มีหวังตายเรียบครับ แต่ก็ยังถือว่าพี่ศรีได้มาถูกทางแล้วนะครับเพราะการที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรไปนอนรักษาตัวอยู่นอกเรือนจำที่โรงพยาบาลตำรวจจนจะครบหนึ่งร้อยยี่สิบวันแล้วเนี่ยมันเป็นประเด็นที่สำคัญมากทีเดียว ตราบใดก็ตามที่ยังไม่มีระเบียบกรมราชทัณฑ์อนุญาตให้กักขังนักโทษคดีโกง นอกคุกก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องพูดถึงกันอยู่ กฎกระทรวงเนี่ยนะครับการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อที่เจ็ด กรณีผู้ต้องขังต้องพักรักษาตัวที่สถานรักษาผู้ต้องขังเป็นเวลานาน ให้ผู้บัญชาการเรือนจำดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับวงเล็บหนึ่ง พักรักษาตัวเกินกว่าสามสิบวันให้มีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดี พร้อมกับความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง วงเล็บสองครับพักรักษาตัวเกินกว่าหกสิบวันให้มีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดีพร้อมกับความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องและรายงานให้ปลัดกระทรวงได้รับทราบ วงเล็บที่สามครับ พักรักษาตัวเกินกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันให้มีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดีพร้อมกับความเห็นของแพทย์ผู้ทำการรักษาและหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องและรายงานให้รัฐมนตรีทราบ ข้อสามกฎกระทรวงเนี่ยเขียนว่าพักรักษาตัวเกินกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบวันก็หมายความว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ย สามารถที่จะนอนห้อง วี ไอ พี ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจได้เกินหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับเพียงแต่ต้องรายงานให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้รับทราบแค่นั้นเอง แต่ถ้าเกิดมองย้อนกลับไป ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การออกกฎกระทรวงนี้เนี่ยบังเอิญครับมันทำให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรได้ประโยชน์หรือเป็นฝีมือของผู้มาก่อนกาลเวลากันแน่นะครับ เตรียมการเอาไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กันเลยนะครับ ท่านสมศักดิ์เทพสุทินช่วยเฉลยทีนะครับอยากจะรู้จริงๆครับว่าคือผู้มาก่อนกาลใช่หรือไม่ครับ